ちょっと待ってちょうだい。ポイ捨てしないで。僕らは皆さんに愛されてたはずさ。街や道端の悪者になるため生まれたんじゃない。愛してちょうだい。
เกาะ Hokkaido เป็นเกาะขนาดใหญ่ทางเหนือสุดของประเทศญี่ปุ่น ขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารรสเลิศคุณภาพเยี่ยมและธรรมชาติที่มีสีสันที่สวยงาม โดยเฉพาะธรรมชาติในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ และสถานที่ที่น่าสนใจในทริปนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติไดเซสึซาน แวะพักทานอาหารริมทะเลสาบชิคาริเบสึแล้วไปดูโรงงานผลิตไวน์และบรั่นดีที่อิเคดะไวน์คาสเซิลสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความสวยงามของธรรมชาติใน Hokkaido พลาดไม่ได้เลยนะคะ
นี่คือรายการไดสุกิซามูไรเจแป
นี่คือรายการไดสึกิซามูไรเจแป น
นค่ะทางนี่จะเห็นได้รอบข้างนะคะ อยู่ในรถทัวร์รถรถบัสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันวันนี้เราจะออกเดินทางไปที่ไหนนะคะ มาติดตาม mission ของเราในวันนี้
Mission
นี่โอ้อันแรกคือ Sounkyo อันนี้นะคะก็สวยเหมือนกันชื่อดังเหมือนกันเนาะ
切断。
ไดเซสึดัมค่ะ
ไดเซสึดัม
三国峠。
มิกุริโทเก
มิคุนิโทเคค่ะ แล้วก็สุดท้ายคาริเบสึ
เบสึ
โหแต่ละที่ดูแบบหนาวๆ
ทะเลสาบสカリベツよ。
อืมเป็นทะเลสาบใช่ไหมคะ
ทะเลสาบสカリベ
โอ
วัน้นี้นะคะก็แต่ละที่มันจะแบบดูอากาศหนาวมากเลยนะคะ เราก็เลยใส่ชุดกันจัดเต็มมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
มี Heattech เรียบ
เสื้อหนาว
พร้อมแล้วนะคะ <laughs> โอเค ถ้าชุดเราพร้อมแล้วนะคะ ก็ออกเดินทางกันเล
ไปเลย
ย โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึง Sounkyo กันเรียบร้อยแล้วนะคะ
はい、Sounkyo。Yeah, this area Sounkyo。
นั่งรถกันมาประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็จุดต่อไปที่เราจะไปคือเราจะไปกันที่
Ropeway.
โรปเวย์ขึ้นไปด้านบนนะคะไปไปงั้นไปดูกัน
Go up. Okay, let's go.
ยอดเขาคุโรดาเกะตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติไดเซสึซาน มีความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมตร และมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี ตลอดทางเราจะได้ชมวิวทิวทัศน์ที่กว้างใหญ่ไพศาล และที่สำคัญได้ชมความสวยงาม และสีสันของใบไม้หลากสีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นกันมาถึงจุด
จุดที่ห้า
จุดที่ห้านะ เป็นคล้ายๆจุดชมวิว
อ่าเขาบอกว่า
ของยอดเขานี่
สวยมาก
มีสุนัขจิ้งจอก
โอ้ยน่ารักมากเลย ไอสุนัขจิ้งจอกแดงใช่ไหม
เออ ค่ะแล้วตอนนี้นะเราก็ขึ้นมาถึงจุดสถานีที่ห้าแล้วนะคะ แล้วก็วิวสวยมาก ยังไงก็ขอถ่ายรูปด้วยดีกว่าหนึ่งสองสาม
เช่น
นะคะแล้วเดี๋ยวเราอัพรูปด้วย มูไลไวไฟ
ซามูไรไว
โอเคสวยมากเลยนะ 屏風岳
โยบุดาเกะค่ะตรงนั้น
สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง
นั่นแหละ
เมตร
อืม
เขาบอกว่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนฟูจิของ Hokkaido เพราะเพราะว่าเพราะว่าแบบรูปแบบมันคล้ายๆกัน
เออ อืมแล้วมันก็ดูแบบยิ่งใหญ่เนาะ
โอ้หิมะだよ、ほら。
หิมะ หิมะ เหลือแค่เนี้ย
今、ใส่ชิลบ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะแบบยังมีเป็น
หิมะหลงเหลือ
หิมะที่ยังละลายไปแต่ว่ายังเหลืออยู่
สองวันงอนだって、สองวันงอน
อ๋อ อันนี้เพิ่งสองวัน
โอ้
ใช่はい。
หลุดทั้งก้อนเลย
อันนี้ อ๋อ จะเอาจริงอ่ะ
ナイスバッテ
จะได้เหรอคะ
ベースボール。
หนึ่งสองสาม อันนี้อันนี้เนี่ย
โอ้โอเค
หนึ่งสองสาม โอ้ แตก
โอ้
ความสุข เขาพูดภาษาไทยได้ด้วย
เขาพูดว่ามาจากไทยแลนด์เยอะๆ
ออน ค่ะช่วยซื้อหน่อยครับเขาบอกอ่ะเขาก็เป็นคนทำของฝากที่นี่อะค่ะ เขาแกะสลักนกฮูกส่วนใหญ่เลยนะ เป็นนกฮูก อุ๊ยอุ๊ยเขามีภาษาไทยเขียนด้วย
え、数タイムあるよ。
ใช่
จริงๆใช่ใช่
นกฮูกนำโชค
นกฮูกนำโชค โอ้อยู่ดีมีสุขลุงเขารู้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
どうして覚えたんだ。
อ่ะคุณผู้ชมคุณคุณโอคุโน่เลือกมา
นี่นะคะพอดีเรามาเจอเป็นแบบกระต่ายที่เขาแบบแกะสลักไว้นะคะแล้วน่ารักมากๆเลยเอามาเป็นของรางวัลสำหรับคนที่มาร่วมสนุกในรายการดีกว่านะยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกนะคะที่เว็บไซต์ samurai japan dot ที
ทีวีนะคะ
วี ค่ะ
ตอนนี้ กลับมาอยู่บนรถบัสแล้ว เขาบอกมาว่า เมื่อกี้ที่ไม่เห็นเลยอ่ะ ไอใบไม้สีส้มๆมันอ่ะ เป็นเพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ไต้ฝุ่นมาแล้วก็วู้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  ใบไม้ก็ร่วงหมดเลย
แต่เดี๋ยวเราลองไปหา
หายหมดเลย
ระหว่างทางจะเจอใบไม้เปลี่ยนสีแถวนี้หรือเปล่า
ใช่
แต่ลองไปตามหาดูเผื่อโชคดี
เรากำลังจะไป อีกที่หนึ่ง
โอเค
แล้วเราต่อไปมาดูกลุ่มตกกัน
อะไรนะ
พี่บอยบอก อุ้ยน้ำฟ้าฟ้า
น้ำสีฟ้า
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 หลังคาสีฟ้า
อ่า
โอ้นี่เป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นใบ ดอกไม้เปลี่ยนสีเต็มเลย
สีแดงแดง
เป็นดอก เป็นใบโมมิจิ
อืมもみじもみじって
โมมิจิ
นี่สิもみじもみじred leaf red もみじ
เออ เป็นแบบนี้ แล้วก็มีต้นสนด้วย
ต้นสนก็จะไม่เปลี่ยนสีนะคะ ก็เหมือนต้นขี้สามารถ ขี้สามารถ
ต้น ต้นสนนี่มันผลัดใบเลยใช่ป่ะ มันคือแบบพอมันแก่แล้วมันก็ร่วงเลย มันไม่ได้เปลี่ยนสีเนาะ ประมาณนั้นเนาะ ก็เลยจะมีเป็นสีเขียวสลับเป็นดอกไม้ สีแดง สีเหลือง สีเขียวสวยๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณมาซากิซังนะคะจะเป็นคนแนะนำเกี่ยวกับ
は
Sounkyo แล้วก็เกี่ยวกับใบไม้เปลี่ยนสีนะคะที่อยู่ในที่นี้
い。いや、
ค่ะ
เขาเป็น Association of the Sounkyo the Tourist Association
โอ
อ๋อ
sub manager
้ โอ้ค่ะ
じゃ
แล้วก็เขาเป็น the ski
อ๋
ก
instructor
อี
うん。
เขาเป็น
อ๋อเขาเป็น
うん。
instructor どこでやってたんですか？
เขาเป็นครูสอนสกีมาสิบปีละ
えっと、この近くの札幌っていう山。
札幌開会ที่นี่เนี่ยเขาเป็น
はい。うん。
อ๋อ
อื
of Sounkyo
อืมใช่ค่ะ
ม
ก็คือถ้าเราอยากหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับ Sounkyo สามารถมาหาคุณ
มาซากิได้ค่ะ
なんか今回あんまりあの
ได้เลย
はい。
紅葉がないんですけども、
はい。極端低気圧が。
Someone gone, it's like a まあ typhoon,
うん。
อ๋อ
it's
อ๋อ
gone, red leaf.
คือเรามาเมื่อไหร่เราโชคร้ายตลอดเลย
หายหมดเลย
ไทยหมดเลย
โอ
อ๋อ
ใช
้
่ครับ
มีไต้ฝุ่นนะ
เสียดาย
อย่างที่บอกไปก็เลยดอกไม้สีแดงหายหมดเลยนะคะ ตอนนี้เหลือประมาณเท่านี้เนาะ
อืม
ช่วงที่ Sounkyo นะคะ
そうですね。
この滝百選の滝ですとか。
滝、
はい。
น้ำตก
อ๋อ
今日行くんでしたっけ？
うん。今日行きます。
あ、วันนี้เราจะไปน้ำตก
ええ。うん。
โอ
เขาเป็น
้
うん。
เขาพูดว่าสวยมากๆคุณจำ
สวยมากๆอ๋อ
จะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดดูดอกไม้เปลี่ยนสีอีกจุดหนึ่งที่ดีนะคะต้องเดินไป
เหมือนเหมือนเป็นทางเดินขึ้นปีนขึ้นเขาเลย
ใช่ ก็ว่าอยู่เห็นเขาเดินไปไหนกัน
อืม
ไม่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 ดู
เออแต่เรา
ไม่ได้ไม่ได้ดูค่ะ
แต่เท่านี้เราก็แบบ ประทับใจแล้ว
ใช่
จุดมุ่งหมายของเรามาเจอดอกไม้เปลี่ยนสีก็โอเคแล้วเนาะ
อืม
ค่ะ
คนไทยมัน
โอเคค่ะ
ไม่ไม่จบดู
ใช่
Daisuki Samurai Japan
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวน้ำตกที่สวยที่สุดในอุทยานไดเซสึซานรอติดตามชมกันนะคะ
ค่ะติดตามแฟนเพจรายการ Daisuki Samurai Japan และอัปเดตการท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ที่เว็บไซต์ ซามูไรเจแปน ดอท ที วี และสุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากกด subscribe ที่ลิงก์นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะ